I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ จับตายักษ์ตุรกีจ้องคว้าตัวกองกลาง Manchester United เสริมทัพสัปดาห์นี้ สื่อตุรกีนะครับได้กระพือข่าวร้องทัก Manchester United ยังมีสิทธิ์ที่จะเสียของรักในช่วงสัปดาห์นี้ เนื่องจากตลาดหน้าหนาวขาเข้าของซุปเปอร์ลีกตุรกียังคงไม่ปิดทำการนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์และกาลาตาสลายจ้องจะขยับเข้าหาคริสเตียนอีริกเซนจอมทัพทีมชาติเดนมาร์กนะครับที่หลุดไปเป็นตัวสำรองของทีมปีศาจแดงตลอดช่วงหลัง โดยสื่อแดนไก่งวงได้ระบุว่าคริสเตียนอีริกเซนกำลังเป็นเป้าหมายของกาลาตาสลาย ทีมยักษ์ใหญ่ของซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับในตอนนี้ ซึ่งจะทำการดึงไปร่วมงานกับวินฟิดซาฮา เมาโลอีคาดี ฮาคิมซีเยและเอ็มดัมเบเล่นะครับเพื่อสู้ศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีบอลถ้วยในประเทศ จนถึงยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับที่พวกเขาต้องเตรียมเตะรอบน็อกเอาท์เพย์ออฟกับสปาร์ตาปาร์กกลางเดือนนี้ แม้ว่าตลาดหน้าหนาวของพรีเมียร์ลีกและลีกแถวหน้าของยุโรปทั้งหมดจะปิดทำการไปแล้วเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ทว่าในส่วนของตลาดตุรกีนะครับยังเปิดอยู่จนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ทำให้มีรายงานว่ากาลาตาสลายไม่ได้รีบร้อนเดินเครื่องในดีลนี้ในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับได้มีรายงานว่า ในตอนนี้กาลาตาสลายจ้องจะคว้าคริสเตียนอีริกเซนมาด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดในภายหลัง หลังจากที่ทีมแชมป์เก่าซุปเปอร์ลีกพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้คริสเตียนอีริกเซนได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ มากกว่าที่เอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมอบให้ดาวเตะวัย 31 ปีได้ จากกรณีที่ซีซั่นนี้นะครับคริสเตียนอีริกเซนได้ลงเล่นแค่ 19 นัดเท่านั้น ซึ่งการย้ายมากาลาตาสลายนะครับและได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ยังถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีของคริสเตียนอีริกเซนก่อนนำทีมชาติเดนมาร์กลงเล่นในศึกยูโร 2024 ในช่วงกลางปีนี้ด้วยนะครับ ซึ่งรายงานได้เสริมว่าหากกาลาตาสลายไม่ปิดดิวอีริกเซนได้ในสัปดาห์นี้ ก็จะยังคงเข้าหาอีกครั้งนะครับในช่วงเปิดตลาดใหญ่ซัมเมอร์หน้า ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ อันฮีลานรอซัมเมอร์ตามตื้อบรูโน่อีกรอบ อันฮีลานสโมสรจากซาอุดีอาระเบีย เตรียมกลับมาตามตื้อบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้เรคคอร์ดนะครับสื่อชื่อดังของโปรตุเกสได้รายงานว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสจะได้รับข้อเสนอสุดงดงามจากอันฮีลานอีกครั้งนะครับในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ หลังจากลองยื่นข้อเสนอในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดเดือนมกราคมมาแล้วหนึ่งรอบ แต่กองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตอบปฏิเสธไปนะครับ ซึ่งรายงานข่าวได้ระบุว่าอันฮีลานสโมสรดังว่าที่แชมป์ซาอุดีอาระเบียโปรลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ยังคงไม่ยอมแพ้ในความพยายามคว้าตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสมาเสริมแดนกลางให้ได้ ตามแผนการเสริมทัพครั้งใหญ่อีกครั้งนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งฤดูกาลนี้อัลฮิลาลเสริมทัพครั้งใหญ่นะครับด้วยการคว้าตัวเนย์มาร์ อเล็กซานดรา มิโตวิช เซอร์เกย์ มิลินโควิช ซาวิช รูเบน เนเวส รวมถึงคูลิบาลีนะครับแต่โชคร้ายที่เสียกองหน้าทีมชาติบราซิลไปแล้ว ที่เจ็บรุนแรงมาจากเกมทีมชาติ จนทำให้ต้องพักยาวไปหลายเดือนนะครับสำหรับเนย์มาร์และถูกตัดชื่อออกจากทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลไปแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าข้อเสนอที่ว่าจะเย้ายวนสักแค่ไหนนะครับแต่ก็ต้องกลับมาถามเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงของเรานะครับว่าถ้าหากสโมสรจากซาอุดิอาระเบียทำการยื่นข้อเสนอจำนวน100 ล้านปอนด์เข้ามาเพื่อขอซื้อบรูโน่ เฟอร์นันเดสถึงเวลานั้นเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าทีมปีศาจแดงของเราควรจะขายหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับว่างงานอยู่ทั้งคู่ลือหึงแมนยูเล็งทาบ2กุนซือชื่อก้องสื่อลูกหนังชื่อดังได้ระบุว่าในตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจ2ผู้จัดการทีมชื่อดังนะครับที่ยังคงว่างงานอยู่ในตอนนี้และมีแววทาบทามให้รับงานคุมทีมในซีซั่นหน้าหากผู้บริหารสโมสรทำการตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งโดยล่าสุดชัดออฟไซด์รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังรอประเมินผลงานของเอริกเทนฮากก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะปลดเขาในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดมีเป้าหมายหลักอยู่ในลิสต์ล่าสุด2รายแถมทั้งคู่ยังคงว่างงานอยู่นะครับซึ่งน่าจะทำให้การเจรจาเป็นไปได้อย่างราบรื่นโดยสื่อเจ้าดังกล่าวได้เผยว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงเล็งไปที่จูเลนโลเปเตกีนะครับซึ่งเคยบอกปัดการคุมทีมอันอิติฮัดมาแล้วและส่งผลให้สโมสรในซาอุดีอาระเบียทำการแต่งตั้งมาเซโลกายาโดนะครับทำหน้าที่แทนนูโน่ซานโตสเนื่องจากกุนซือสเปนิสซึ่งเคยกุมบังเหียนวูฟแฮมตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสโมสรล่าสุดนะครับหวังรอการติดต่อมาจากทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเขาเองเชื่อว่าเอริกเทนฮากมีอนาคตที่ไม่แน่นอนในตอนนี้นอกจากนี้โลเปเตกีซึ่งเคยบอกปัดเก้าอี้กุนซือทีมฟอร์เรสมาแล้วเช่นเดียวกันโดยทีมปีศาจแดงให้ความสนใจในตัวของอันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือทีมสเปอร์นะครับด้วยเนื่องจากยอดโค้ชชาวอิตาลีมีดีกรีพาทีมต่างๆคว้าแชมป์มาได้โดยตลอดนะครับและเหมาะที่จะพาทีมกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งต่อกรณีของคอนเต้ตกเป็นข่าวกับเอซีมิลานหมาดๆนั้นมีการเปิดเผยว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดจึงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การบริหารของเซอร์จิมแรดคลิฟพร้อมเปิดฉากเจรจากับเขานะครับแม้ว่าชื่อกุนซือวัย 54 ปีอยากทำงานในบ้านเกิดเพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวมากกว่าก็ตามก็ถือว่าเป็นอีก2แคนดิเดตล่าสุดนะครับที่มีข่าวพัวพันว่าจะได้เป็นกุนซือคนใหม่ของทีมปีศาจแดงหากเอริกเทนฮากต้องลาตำแหน่งนี้ไปนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับชอบใครมากกว่ากันระหว่างโลเปเตกีกับคอนเต้ ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสองตำนานแมนยูร่วมชื่นชมไมนู มีแววเป็นนักเตะระดับท็อปรอยคีนตำนานกองกลางของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าคอบบี้ไมนูมีศักยภาพมากพอนะครับที่จะก้าวไปเป็นนักเตะระดับท็อปได้ หลังจากไมนูโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในฤดูกาลนี้ จนถึงตอนนี้แฟนบอลจะต้องแฮปปี้กับเขา เขาคว้าโอกาสของตัวเองเอาไว้ และมันเป็นบทบาทสำคัญในการเล่นแดนกลาง แต่ประตูดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมความมั่นใจให้เขามากยิ่งขึ้นรอยคีนบอกกับสกายสปอร์ตนะครับเขาดูเหมือนว่าเป็นนักเตะที่ใช่ เป็นนักเตะที่ผมมองหาเป็นเวลานาน ก็ใช่ที่เขาทำผิดพลาดอยู่บ้าง แต่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของเกม เขาเป็นนักฟุตบอลที่ฉลาดมาก และสามารถก้าวไปสู่ระดับท็อปได้ เราผู้เล่นซีเนียร์จะต้องทำให้เขาเชื่อมั่น ให้แน่ใจว่าเขาได้เรียนรู้ แต่เขามีความนิ่ง และเราได้เห็นสิ่งนั้นแล้วจากตัวเขา เขาอยู่ทุกหนทุกแห่งเพื่อช่วยเกมรับแต่ยังสร้างโอกาสให้กับทีมได้ด้วยรอยคีนกล่าวชื่นชมคอบบี้ไมนูนะครับขณะเดียวกันนะครับแกรี่เนวิลได้กล่าวเสริมว่า ผมตั้งข้อสงสัยเทนฮักในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ว่าพวกเขาต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางอีกคนหรือไม่โซฟิยานอัมราบัตตกเป็นข่าวพัวพันกับเขาในเวลานั้น แต่พวกเขาบอกว่าถ้าไมนูไม่เจ็บก็คงไม่เซ็นใครเข้ามา แต่เนื่องจากไมนูเจ็บในช่วงปีซีซั่นอัมราบัตจึงถูกดึงเข้ามาร่วมทีม แต่เทนฮากก็ยังคงศรัทธาในตัวของไมนูตั้งแต่เริ่ม เขาพิสูจน์แล้วว่ามีคุณภาพและวุฒิภาวะในการเล่นเกมสำคัญ เขาพร้อมที่จะเป็นสตาร์อย่างแท้จริง แกรี่เนวิลกล่าว โดยกองกลางวัย 18 ปียิงลูกแรกในพรีเมียร์ลีกและเป็นประตูชัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บุกเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ 4-3 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยที่ไมนูได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในแผนของเอริกเทนฮากในช่วงหลัง และได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมลีก 7 เกมนะครับติดต่อกัน และในแมตช์ล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วย และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้
And I've been the same way since high school.
แอดมินขอ กราบสวัสดีครับ
I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round.